เอาละครับไปติดตามกันเลยครับทุ่งโฮ้งซิตี้ในเสื้อสีเขียวน้ำเงินนะครับส่วนท่าข้าม ร่องฟองในชุดท่าข้ามแรกครับเสื้อสีเหลืองครับ ร่องฟองบุกจากซ้ายไปขวาทุ่งโฮ้งซิตี้ขวาไปซ้ายครับ ติดตามกันครับ
ตัวนี้ ทุ่งโฮ้งซิตี้ครับ กับร่องฟอง ดูบอลเด็ก รุ่นดาคราวเดียวกันเล่นครับเมื่อกี้บอลอาวุโสเล่นครับ ครับ ฟองนี่ก็ใช้ชุดของท่าข้ามครับนี่ครับบอลยาวๆ ท่าข้าม ร่องฟองอีก เข้าข้างครับ
เปิดมาก็ทักทายก่อนเลยครับสำหรับร่องฟองครับยิงเมื่อสักครู่นี้เข้าหน้าต่างไปครับ
ยาวมา นี่ บอลของร่องฟองแต่ลงมาจังหวะนี้ร่องฟองเอ้ยเราติดครับ บอลยาวอย่างนี้ครับไปไหนไม่ได้ก็อย่างนี้ครับ
ได้ทุ่มบอลนะครับทุ่งโฮ้งซิตี้ครับ
ถูกมา ไปได้ครับทุ่งโฮ้งซิตี้ หลุดมาไม่ผ่านร่องฟองร่องฟอง เป็นลูกตั้งเตะ อาจจะก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านครับให้มีกิจกรรมดีๆในสนามแห่งนี้ครับ ปีหน้าก็ว่ากันใหม่ครับ เอาบอลจังหวะนี้ร่องฟองร่องฟองยังไง ร่องฟองไปได้ร่องฟองงัดมาที่แห้ง14ยิงติด บอลยาวทุ่งโฮ้งมาบ้าง โฮง ไปไม่ได้ครับนี่ครับเลี้ยงนี่ยากครับ ยกมา เป็นลูกแฮนด์บอลครับ
ไปโดนแขนนะครับเป็นแฮนด์บอลครับแล้วก็ได้ฟรีคิกขึ้นมาครับสำหรับ ทีมร่องฟองครับ จากฟรีคิกโดยเบอร์ 5 น้องแชมป์ครับ
ยิงไก่ครับจังหวะนี้นี่ครับเอา ไปยังไงเอาบอลกัน
ออกหลังนะครับได้ตั้งเตะแต่เส้นประตูนะครับทุ่งโฮ้งซิตี้ครับ
ลูกตั้งเตะของทุ่งโฮงครับ
ต้องบอกว่าทุ่งโฮ้งนี่เข้ารอบทั้งทุ่งโฮ้งซิตี้ทั้งทุ่งโฮ้งยูไนเต็ดเลยนะครับ แต่ทีมนี้นะครับทุ่งโฮ้งซิตี้นะครับ
ใช้บอลยาวยาวมาอ้าวยังไงจังหวะนี้ ติดโอ้โหย้อนหลังไปครับ ยังไม่ออก
ออกข้างนะครับ
นี่ครับดูจังหวะครับ ถูกไกลมา
เอาไปดึงครับโอ้ไปดึงนะครับและก็รับใบเหลืองไปด้วยนะครับสำหรับเบอร์6 ก้องแดนครับ
นี่ ไปดึงเดียว สุดเส้นแล้วแน่นอนครับ
เอาละครับก็ได้ฟรีคิกแบบหวังผลได้เลยครับสำหรับทีมร่องฟองครับ อย่างที่บอกครับคู่นี้เนี่ยถูกคู่เลยครับในรูปแบบของบอลเยาวชนแบบนี้ครับ ร่องฟองในทีมท่าข้ามแพร่ส่วนทุ่งโฮงซิตี้นักเตะที่คุ้นเคยนี่ก็หลายคนครับ
ดูฟรีคิกของร่องฟองจังหวะนี้ ยิงจังหวะนี้ตีครับ อย่างไรได้ซ้าย ได้ตูขึ้นนำเลยลูกนี้ต้องให้ครับ
เรียบร้อยครับดูรีเพย์ครับคุณผู้ชมทางหน้าจอครับนี่ครับโอ้โหยิงไปติดกำแพงก่อนนะครับและจากนั้นนะครับโอ้ได้หวดเลยครับน่าจะหมายเลข
ลูกตก ได้ระยะพอดีครับจังหวะนี้
19หรือเปล่านะเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะฮะ น่าจะหมายเลข19นะเมื่อสักครู่นี้นะครับ นั่นก็คือ น้องจ่านะครับจากทีมร่องฟองนะครับ1-0นะครับร่องฟองนำครับ
ยกมา อย่างไรครับไปได้ไปได้ บอลยาว บอลแดง เริ่มแห้งแล้วครับคู่ที่สองครับ บอลเริ่มไปได้แล้วจังหวะนี้ ระวังกันอยู่ ลูกออกครับ ถูกยาวๆมาจังหวะนี้ ไม่มีอะไรครับ เตะลูกถูกมาครับมาวัดข้างหน้าจังหวะนี้ ยังไม่ออกครับ ผมได้ลูก เดี๋ยวฟิล์ม แหกหลอดขามาจังหวะนี้ยังไง หยัดมาไม่ผ่านผู้เล่นของร่องฟองครับ งัดมาชิงจังหวะเตะแป๊ก ล็อกหลบล็อกหลบมา ผ่านกันทั้งคู่นี้ครับ มีฟาวล์ครับ
ได้ฟาวล์นะครับสำหรับทุ่งโฮ้งซิตี้นะครับ เอาละครับตอนนี้ผ่านไป6นาทีครับ เอา โอ้โหโคนค่อนข้างจะเข้าหน้าเข้าตานะเอาล้างหน้าก่อนครับ
บอลยาวๆ ไม่ถึงอ้าวเป็นของทุ่งโฮ้งบ้าง งัดมาลองฟองบอลยาวๆนี่ครับ ลูกออก รอบนี้ขึ้นมา12 นาที ตก ยังไงต้องฟองลองฟองงัด ออกมา สกัดไม่ได้ครับทุกคนครับ ลองฟองได้ลูก
ยังคงบุกอย่างต่อเนื่องครับสำหรับทีมร่องฟองครับ ต่อว่ารูปเกมนี่กลายเป็นว่าร่องฟองนี่บุกแหลกเลยทีเดียว
ลองฟอง ย้อนคืนมาผ่านไปหน้าประตูไม่มีใครครับทุกคน ไม่ถึงครับ
ตั้งหลักกันใหม่ครับสำหรับทีมร่องฟองครับ
เอา แล้วไม่ไปไหนครับบอลแล้วอ้าวติด ไปได้ครับลองฟอง ผาบอลออกมาจังหวะนี้ยังไง งัดข้าว อ้าวยังไงติดน้ำอีกนี่โอ้โห เอ้ครับ
โอ้โห
อุปสรรคครับเรื่องของสนามไม่เป็นไรเล่นสนามเดียวกันครับ
เรียกว่าจอจอนะครับแต่แป๊กไปหน่อยครับน้องกล้าครับ น้องกล้าเบอร์14นะครับของทีมร่องฟองครับในชุดท่าข้ามแพร่ เอาแล้วครับจะทำอย่างไรดีครับสำหรับทุ่งโฮ้งซิตี้ครับโอ้โหเรียกว่างานเข้าตั้งแต่เช้าเลย
ยาวมาครับจังหวะนี้ ยังไม่ออกครับ มาจะเฟ้ย ไม่ออกครับจะฟิล์มงัดมาหน้าประตู
ผู้รักษาประตูนี่โชกุนนะครับทีมร่องฟองครับ
ไปเองได้ครับร่องฟองยิงไกลครับ ไม่ตรงกรอบครับ
นี่ครับ เบอร์8นะครับแนะนำเลยครับฟาตินนะครับฟาตินก็แน่นอนครับ ดาวรุ่งอนาคตไกลที่เป็นเด็กใต้นะครับจากจังหวัดสตูลนะครับมาอยู่กับทีมท่าข้ามแพร่นะครับ
ไปบอลยาวครับทุกคน บอลยาวมาวัดหน้าประตู ข่าวไปได้สวยครับจังหวะนี้เกี่ยวบอลติดด้วย อย่างไงโยกข่าวล็อกตบมาหนึ่งใส่ติดโอ้ นี่ครับโอ้ แต่สกัดเข้าประตูตัวเองครับ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเดี๋ยวดูครับเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ว่าลุยขึ้นไปแล้วยิงไปโอ้โหมีฉลับครับไปฉลับนะฮะ
มีชั้นแรกครับลูกนี้
ผู้เล่นของทุ่งโฮ้งซิตี้เข้าประตูตัวเองครับเป็นร่องฟองออกนำ2-0ครับ อ้าวงานเข้าแล้วครับทุ่งโฮ้งซิตี้ครับทำอย่างไรดีครับตอนนี้ นี่ครับ โอ้ลุยทั้งที่โคลนนะฮะโอ้โหโคลนเนี่ยเต็มไปหมดครับตอนนี้ นี่แหละครับถึงได้บอกครับสนามปราบเซียนครับ เอาละครับลุยต่อครับทีมร่องฟองครับเอาฟาตินครับฟาตินลุยต่อฟาตินงัดขึ้นมา เอา อย่าง กลับมาที่ฟาตินอีกครั้งหนึ่งครับฟาตินล็อกยิงตีบล็อกครับโอ้โหลื่นครับโอ้โหและเข้าทางยังไม่ได้ครับน้องคีมาที่น้องก้า น้องกล้าลุยต่อเปิดไป ไม่มีใครซ้ำครับแล้วก็ เอากลับมาตั้งหลักใหม่ครับน้องแชมป์ติดครับ เตะมันไม่ไปไหนเพราะมันติดโคนครับ นี่งัดไปเลยโอ้โหบินเซฟไปทีหนึ่งแต่ไม่โดนอะไรนะครับ เอาละครับตั้งเตะขึ้นมาครับทุ่งโฮ้งซิตี้ครับ นาทีสุดท้าย ไปแล้วครับฟาติน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
มีได้ตั้งเตะของทุ่งโฮ้ง
โค้ชอาเบะบอกว่าสนามปราบเซียน <laughs> โอ้จริงแล้วครับปราบเซียนของจริงครับ
คู่ตอนเช้าครับดูจังหวะ
เพราะว่ามันติดโคนนะมันเล่นยากครับ
ยิงฉลับเข้า บอลยาวๆนี่ครับ ไปจะได้เปรียบ มันไม่ไปไหนครับอย่างว่าครับนี่ครับไปงัด ขึ้นพลังวันกันอยู่ย้อนมา ยัดมาให้เจ้าฟิล์ม ไปเข้าซ้ายยิงจังหวะนี้อ้าวมาแล้วนี่
เอาละครับโอ้โห
ตามมาแล้วครับ
ไล่ขึ้นมาครับดูรีเพย์ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็นจังหวะที่จับบอลได้ครับของพี่ฟิล์มครับและก็โอ้โหผ่านผู้รักษาประตูเข้าประตูไปเลยครับ
1-2
เอาละครับไล่ขึ้นมาแล้วครับสำหรับทุ่งโฮ้งซิตี้ครับ 1-2 ครับ ไม่ยอมง่ายๆครับเอาละครับได้1ประตูครับ เอาหมดเวลาครึ่งแรกเป็นอันว่า
ครึ่งแรกครับพักสักครู่ครับ
ร่องฟองครับ ออกนำทุ่งโฮ้งซิตี้2-1นะครับ
ดอกยิง
เอาละครับตามกันต่อครับ
ลูกตั้งเตะของทุ่งโฮงซิตี้
ทุ่งโฮ้งซิตี้ครับตั้งเตะ
ตีได้บอลยาวมาชิงจังหวะแดนกลางยังไงไปได้จังหวะนี้ของร่องฟอง ร่องฟองผู้เล่นหมายเลข8งัดมาหมายเลข15ยังไม่ออก ไม่ออกเปิดมาหน้าประตูจังหวะนี้สกัดไว้ได้ครับของทุ่งโฮงทุ่งโฮงโตมาบ้างเจ้าฟิล์มมาแล้วจังหวะนี้ยังไง ติดโค้งครับงัดมาหมายเลข10หมายเลข6ไม่ผ่านครับตัดได้ของทุ่งโฮง หกซิตี้งัดมา ยังไง ไปได้ครับของล่องฟองล่องฟองล่องฟองเยอะล่องฟองให้มาจังหวะนี้ล่องฟองล่องฟองโอ้ติดคน สายขาวเตะครับ
โอ้โห เล่นยากอย่างที่บอกครับโอ้โหยิงยากหน่อยครับ
อ้าวติด เป็นของล่องฟองล่องฟองยิงอีกเดียว
ฝาตีนได้ยิงครับแต่เบาไปหน่อยครับ
โคเข้าตา
โอ้โห
ยิง
นี่แหละครับ
โอ้
สนามปราบเซียนของจริงครับ
โหสกัดไม่ได้ บอลของทุ่งโฮง มาได้ครับล่องฟองล่องฟองตัดมาแล้วยกมาล่องฟองหาพื้นที่ให้ครับล่องฟองไปไหนครับล่องฟองย้อนกลับมาใหม่ครับล่องเป็นของทุ่งโฮงบ้าง อ้าวทุ่งโฮงได้โต้มาทุ่งโฮงได้โต้มาไปเองไปเองทุ่งโฮงเอ้ยครับบอกแล้วสนามนี้เลี้ยงไม่ได้ครับ อ้าว ไป ลุยกันต่อทุ่งโฮงเอาฟาว
เอาละครับก็ได้ฟรีคิกครับ สำหรับทีม
ถึงคู่ที่สองครับคู่ที่สามคู่ที่สี่นี่สนามแห้งแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ
ล่องฟองครับ
ยกมาล่องฟอง ล่องฟองไปได้สุดเส้นเปิดมาหน้าประตูยัดติดคนยิงดาวสองดาวสามติดคนดาวสี่เฮ้ยนี่เอาสนามสนุกแล้วโอ้
โอ้โห ติดไปติดมาครับไม่ใช่ติดบล็อกติดเซฟครับติดโคนครับโอ้โห
โอ้ ติดไปหมดเอาดูอาการของผู้รักษาประตูครับตอนนี้ เป็นอะไรกันครับ
เรียกว่าโอ้โหเรียก
ดูอาการของน้องเลยครับผู้รักษาประตูครับเช็คอาการของผู้รักษาประตูเลยครับน้อง
สู้ชีวิตสุดๆครับ เอาละครับเตะมุมครับของร่องฟองครับ
อะไรครับ เป็นลูกทุ่มของล่องฟอง
เอาทุ่มบอลนะครับ
คู่ที่สองครับเริ่มสนุกแล้ว ธนดันกับน้องกราฟิกครับคู่ต่อไปครับ ธนดันนี่มีณเดชน์คาปูชิโน่ครับสนามแบบนี้ครับ ต้องให้แกแล้วครับสนามนี้แกชอบครับ โหสตี้ได้ลูก โอ้อ้าวแต่กลับมาได้ประตูตัวเองเอาบอลลงได้ครับเจ้าฟิล์มที่เจ้าต่อ ต่อได้กินข้าวเป็นกิโลแล้ว ขนาดเส้นมาให้เจ้าโป้ง
เอาเริ่มได้บุกบ้างแล้วครับสำหรับทุ่งโฮ้งซิตี้ครับ ดูสิว่าจะหาประตูตีเสมอได้หรือไม่ครับแต่ทุ่มบอลโดยน้องฟิล์มครับ พี่ฟิล์มนะครับเบอร์17
ไม่หาครับ2-1ครับ ผมกับล่องฟองไปได้จังหวะนี้ อย่างไง เจ้าฟิล์ม เลี้ยงแหวกไม่ผ่านครับโดนตัดได้ล่องฟองล่องฟองมาเองงัดมา ล่องฟองยกแล้ววิ่งครับ งัดแล้ววิ่งไม่ผ่านเจ้าต่อ เป็นลูกของล่องฟองไอ้ดีแล้วครับใช้บอลยาวๆหน้าประตูเกี่ยวบอลลงได้ยิงติดเลยครับอ้าวติดโอ้ยบอลไม่ไปไหนครับฟุตบอล
เรียบร้อยนะครับ
โอ้ เอาประตูที่ห่างครับ
เรียกว่ายิงเข้าประตูไปเลยครับโดยเบอร์8ฟาตินครับจากทีมล็อกฟองครับในชุดท่าข้ามแพร่ครับ3-1ครับ เอาละครับได้1ประตูครับในวันนี้ครับสำหรับ น้องฟาตินครับ เอาละครับงานเข้าแล้วครับ โยงแล้วครับทุ่งโฮ้งซิตี้ครับจะทำอย่างไรครับติดโคนครับบอลมันหยุดนิ่งเลย
เหลือกันไหมครับ ยาวมา งัดมาเป็นบอลของล่องฟองต้องฟองเปิดยาวๆมาได้ประตู ต้องฟองงัดขึ้น ไอ้ผาทุ่งพง โหปั๊มกันอยู่จังหวะนี้ มาได้ครับทุ่งพง นี่ครับโอ้โห ดอกนี้กระจายเลย อ้าวงัดไป ลองฟองลองฟองยกข้าวมาให้เพื่อนครับยังไม่ออกครับหมายเลข10ลองฟองงัดมา ปั๊มมาจังหวะนี้ ยิงโอ้ข่าวการไปเยอะ
ออกหลังไปนะครับในตั้งเตะนะครับมีแซวมานะครับคุณเต้บอกว่าสนามหญ้าเขียวดีนะ หมายความว่าข้างสนามหรือเปล่านะฮะโอ้เรียกว่า
ครับ
เล่นกันไปเล่นกันมาครับตอนนี้ครับ
ผู้ชมทางบ้านที่ไลฟ์สดนี่มันสนามเดียวกันกับเมื่อวานครับเมื่อวานก็จะมีหญ้านะครับแต่วันนี้
<laughs> ครับ
หญ้าเราเอาไว้พักพื้นนะ
<laughs> ครับ
วันนี้เป็นโคลนกันครับวันนี้
ครับ
ไปได้ครับทุ่งโฮ้งซิตี้
ไปต่อครับ ออกนะครับ เปลี่ยนตัวครับเอาน้องฟาตินไปพักก่อนนะครับแล้วก็เอาอีคิวลงมาครับเบอร์7
ถูกมา ทุ่งโฮงจะฟิล์ม งัดมาจังหวะนี้ครับอ้าวมาครับร่องฟองร่องฟองงัดมา มาได้ด้วยครับร่องฟอง ร่องฟองยิงเลยอ้าว
ไปต่อครับ นี่ครับน้องใหม่ครับ
ยิงจังหวะนี้ครับไม่ตรงกรอบ
นี่ครับรูปเกมอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าทางฝั่งของร่องฟองนี่บุกแหลกเลยทีเดียวครับเรียกว่าโอ้โหจัดเต็มเลยครับสำหรับทีมร่องฟองครับในชุดของท่าข้ามวิทยาคมหรือท่าข้ามแพร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ครับก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นี่ท่าข้ามแพร่ก็ นักเตะก็ได้ไปอยู่กับครอบครัวแล้วนะครับในช่วงปิดเทอมแบบนี้นะครับหลังจากที่เรียกว่า ต้อง อยู่ด้วยกันแล้วครับ ก็เรียกว่า อยู่ที่หอแล้วครับแต่ตอนนี้คือพอปิดเทอมปุ๊บก็ได้กลับไปอยู่ครอบครัวแล้วนะครับบางคนนี่ก็มาจากต่างจังหวัดบ้างนะ หรือแม้กระทั่งหรือว่าบางคนก็ได้ กลับนะฮะกลับบ้านกันนะครับในช่วงปิดเทอมแบบนี้ครับก็ถือว่าก็ได้อยู่กับครอบครัวนะครับในช่วง ปิดเทอมเล็กแบบนี้ครับ
พนักงาน FC ครับกับน้องกราฟิกกับคู่ที่3ครับ
ออกนะครับ
ถูกออกครับ ถูกย้อนมาดอกก้อย งัดมา โตเล่นกันสั้นๆอ้าวไปได้ครับทุ่งโฮ้งซิตี้ทุ่งโฮ้งซิตี้แหวกมาอยู่ไว้นี่อ้าวมันไม่ไปไหนครับติดน้ำตรงนั้น ยังได้ครับร่องฟอง อ้าว ถึงจังหวะกันอยู่ครับบอลยาวๆร่องฟองมาได้โตมาร่องฟอง ติดน้ำ ร่องฟองยิง super save ครับ ได้เปลี่ยนผู้รักษาประตูครับ
เปลี่ยนโกนะครับ มาแล้วครับ น่าจะพี่ไนท์ครับเบอร์18ครับของทุ่งโฮ้งซิตี้นะครับมาเซฟครับ
ห้องน้ำเราใช้ที่ศูนย์ฝั่งโอท็อปฝั่งนู้นนะครับห้องน้ำครับ
เอาละครับได้เตะฟรีคิกครับโดย EQ ครับ
เปิดมายังไงเอาทุ่งโฮ้งซิตี้ทุ่งโฮ้งซิตี้งัดแล้ววิ่งทุ่งโฮ้งซิตี้งัดแล้ววิ่งครับไม่ผ่านร่องฟองร่องฟอง ร่องฟอง งัดข้ามมา อย่างได้ครับร่องฟองนี่ครับยิงติดอ้าวเล่นตามประตูทุ่งโฮ้งทุ่งโฮ้งมันยังไม่ มาได้โดยจังหวะนี้งัดข้ามมา ย้อนมาใหม่ครับ ครับไปได้ยังไงครับไปได้ไม่ได้ครับ มาได้ด้วยจังหวะนี้ทุกเป็นของร่องฟองยิงติดเซฟ งัดวิ่ง ไปเองครับทุ่งโฮ้ง เอามาได้ด้วยครับ นี่ครับมัน จังหวะมันก็จะเร็วกว่าฟุตบอลครับมันไม่ไปไหนครับ
เคลียร์ออกไปก่อนนะครับ สำหรับทุ่งโฮ้งซิตี้นะครับย้ำอีกทีว่าคู่ต่อไปนะครับจะเป็นธนนันท์ FC กับป่าไม้นะครับกับรอบ 16 ทีมสุดท้ายคู่ที่ 3 นะครับ กติกาก็ต่อได้ต่อจากคู่นี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ 10:11 นาทีครับนี่ยังเป็นคู่ที่ 2 อยู่ครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับ เอาละครับ
เข้าสู่ช่วงท้ายเกมของ คู่ที่ 2
ทุ่มบอลครับโดยน้องโกครับเบอร์
วันนี้รอบ
9
16 ทีมครับช่วงเช้า 8 คู่ครับ งัดมางัดมา ไม่ผ่านครับ ยิงจังหวะนี้ก็ห่างไกลเยอะ
เรียกว่าไม่ตรงกรอบนะครับน้องกัสครับเบอร์ 17 กำลังจะเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายครับโอ้โหแต่ว่า ทีมร่องฟองในชุดท่าข้ามแพร่ครับ เรียกว่าโชว์ฟอร์มอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ ก็ชนะนี่เข้ารอบครับแพ้นี่ม้วนเสือกลับบ้านครับตกรอบนะครับ รอบน็อกเอาท์นี่ไม่มีแก้ตัวครับแพ้ตกรอบเลยครับชนะได้ไปต่อครับ16จะเหลือ8 8จะเหลือ4 4จะเหลือ2ครับจะเข้าสู่รอบชิงนะครับ
มาเป็นของร่องฟองบ้างครับ
คือแข่งวันเดียวจบเลยครับวันนี้ครับ
งัดมาหน้าประตูร่องฟองยังไงยิงติด ไม่ไปไหน โด่งๆมาเดี๋ยวบอลติดด้วยครับเป็นบอลของลุงโฮงบ้างลุงโฮงยัดมาจังหวะดี ยังไงลุงโฮง ไม่ได้ยิงครับ นี่ก็แรงเกินไปครับ
โอ้โห เอาแล้วครับ ยังคงพยายามต่อไปครับทุ่งโฮ้งซิตี้ครับ นี่ครับเตะไปครับ
ได้ครับจังหวะนี้ครับของทุ่งโฮ้งซิตี้พลาดครับเป็นของร่องฟองครับ งัดมา
หมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขันของคู่ที่สองครับ
เป็นอันว่าร่องฟองก็เอาชนะทุ่งโฮ้งซิตี้ไป
ร่องฟองเอาชนะ ทุ่งโฮงซิตี้ 3-1ครับ
3-1 นะครับ